ไม่คิดว่าชายคนนั้นจะรู้จักวิชาดาบอัศนีคำราม ไม่แปลกใจที่เขาสามารถฆ่าน้องชายของจิงห้าวได้ แต่เขาไปยั่วยุจิงห้าว ดูเหมือนเขาเบื่อที่จะมีชีวิต แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในลมปราณขั้นที่9เขายังหนุ่มเกินไป
เอาละ ได้เวลาส่งเจ้าลงนรก นี่ อย่าลืมว่าเจียงห้วยเป็นคนของข้า แล้วไง อย่าบอกนะ ว่าเจ้าอยากปกป้องชายน่ารังเกียจคนนี้
เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรอ ก่อนแต่ต้องคนของข้า เจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
เจ้าไม่มีทางเลือก ข้ากำลังจะฆ่าเจียงห้วยวันนี้
วิชาดาบอัศนีคำรามเป็นวิชาลับที่สืบทอดในตระกูลจริงของเรา เจ้าไม่คู่ควรกับมัน
ตราบใดที่ข้าแข็งแกร่งพอ ข้าสามารถใช้อะไรก็ได้ที่ข้าต้องการ เพลงดาบอัศนีคำราม เขี้ยวอัศนี
อะไรกัน สามารถใช้วิชาดาบอัศนีคำรามได้ถึงระดับนี้ ไอ้หนูนี่ เจ้าเห็นนั่นไหม ชายคนนั้นปราบจิงห้าวได้จริงๆ แต่จิงห้าวยังไม่ได้เอาจริง มันยากที่จะพูดว่าใครจะชนะ
เกมจบแล้ว
ข้าบอกให้เจ้าหยุด เจ้าอยากให้ข้าทรมานเจ้าจนตายเหรอ
โอ้ น่าสนุก น้องชายของเจ้าก็พูดแบบเดียวกันเปียบเลย
จิงห้าว ช่วยข้าด้วย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ